ลิตเติ้ล ทอทหาร ตอนรักษาเอกลักษณ์ของชาติ
วิชาต่อไปที่เราจะมาเรียนกันคือ วิชาวัฒนธรรมประเพณีไทย ครูจะให้ทุกคนยกตัวอย่างวัฒนธรรมประเพณีไทยที่สำคัญสำคัญในความคิดของตนเอง เริ่มจากจุ๊บแจง และคนต่อไปเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ จุ๊บแจงคิดว่าการเคารพและการให้เกียรติผู้อาวุโสค่ะ
ผมว่าการละเล่นพื้นบ้านครับ
น้ำหนึ่งคิดว่า วัฒนธรรมการไหว้เนี่ยสำคัญมากค่ะ
ผมว่าศิลปะไทยดนตรีไทยแล้วก็อาหารไทยครับ
น่าจะเป็นงานต่างๆ เช่นลอยกระทง สงกรานต์นั้นสำคัญกว่าครับ
อ๋อแล้วก็ยังมีการทำบุญตักบาตรการบวชนาคก็สำคัญมากนะ
ครูครับ ยังมีวิถีชีวิตของคนไทย เรื่องการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงด้วยครับ
เอาละเด็กๆ เก่งมาก วัฒนธรรมประเพณีไทยของเราที่พวกเธอยกตัวอย่างมาก็สำคัญทั้งนั้น การที่จะให้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเหล่านี้ อยู่คู่กับสังคมไทยก็ต้องอาศัยเด็กๆ อย่างพวกเธอนี่แหละ ที่จะต้องช่วยกันรักษา และสืบสานให้คงไว้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เช่น เด็กๆ ควรนอบน้อมถ่อมตน และให้ความเคารพผู้ที่มีอาวุโสกว่าด้วยการไหว้ แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติไว้ ก็เปรียบเสมือนเราได้ทิ้งสิ่งอันทรงคุณค่า และความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษไทย นั่นคือเอกลักษณ์ของชาติยังไงล่ะ
โอ้โห วัฒนธรรมประเพณีเนี่ยสำคัญจริงๆนะคะ
เพื่อนๆไม่ต้องเถียงกันแล้วนะ ได้ฝึกฝนระเบียบวินัยในค่ายกันแล้วนี่ ลืมแล้วหรือไง
นั่นนะดีเนาะ
นั่นน่ะสิเพื่อนๆต้องช่วยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยไว้ตลอดไปนะคะ
แย่